ดาวพระศุกร์อิคคิวยิมวันนี้จะเจอกับคิจานี่ไอซ์จากสหรัฐอเมริกา
นักสู้จากอำเภอราชบุรีเมืองโอ่งครับ
โอ้โห
ไปกันคนละมุมครับ แบ็คครับ14เส้นคนเดียวโอ้ยโดนตัดลำตัวซ้ายแทงซ้ายครับ ดาวศุกร์โดนศอกโอ้ยโอ้ย สะดุ้งแล้วสะดุ้งแล้วคุณมารุตนี่ครับลูกสะบัดต้องระวังครับ โอ้โหน่ากลัวครับแลกกันกลางอากาศค้ำแล้วต่อยเลยครับค้ำแล้วต่อยครับ โอ้ยยุ่งแล้วครับดาวศุกร์แม่งานเข้าแล้วครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยดาวศุกร์ยังไงดี
แม่เกมเปิดนะครับตอนนี้ดาวพระศุกร์โดนเยอะนะครับเมื่อสักครู่เริ่มมีแข้งซ้ายโต้
มาตี
คีจานี่เห็นแล้วครับคีจานี่ควบเข้าใส่
หน้ายักษ์ตรงนะครับโอ้ยแทงอีกต่างหากครับ ไประวังหมัดศอกเข้ามาโอ้ยสายย่อครับดาวพระศุกร์มา
โอ้ย
ตั้งไว้กำแพงหน้า โอ้โหต่อยลำตัวครับหยุดไม่หยุดครับ คะแนนนะครับ
แม่พยายามไล่ถล่มลำตัวโอ้โหแต่ว่าหยุดไม่อยู่จริงๆครับคีจานี่ตอนนี้เดินเข้าไปโอ้โหมีสะบัดศอกไปแล้วครับ อาวุธ
โอ้ยหายใจยาวเลยครับดาวพระศุกร์ ต้องฮึดขึ้นมา ขวางไว้เสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบ เสียบไม่ได้ก็ต้องอย่างนะครับ 3-4 เมตรจิ้มลำตัว นั่นแหละครับ ระยะประชิดสู้ไม่ได้ก็ต้องเล่นโอ้ยเจอศอกแล้วเจอศอก
โอ้โห
เรียบร้อยครับดาวพระศุกร์หงายท้องแล้วครับ เจอศอกเข้าไป 3-4 เมตรครับ ไหวหรือเปล่า
ยังสู้ครับยังไหวครับดูจากแววตาครับ
โอ้โดนนับไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับศอกทีเด็ดของคีจานี่เลยครับ วงในครับวงในต้องระวังศอกนะครับตอนนี้ แหมพยายามจะซ้ำด้วยหมัดครับ อ้าวหลุดครับโอ้โหแข้งซ้ายดาวพระศุกร์ไม่ถึง
ยิ้มนี่ยางกันฟันขาววอกเลยนะครับ แต่ไม่โดนครับ
โอ้โหหมัดขวาครับ
คำ
The blue corner, Kijani Ach from